ไข้เป็นอาทิตย์เลยได้กินหือกินยาอยู่บ่ใช่ล่ะ
บ่
ไปดินน้ำดินหยังจัก
เอ้า
บ่กิน
บ่
ยาก็บ่ได้กินหมอก็บ่ได้ไปหาป๊าโตเอารุ่นแบบธรรมชาติไปเลย
บ่
มันสิเซาอยู่บ่
แม่นแหละ
เซาแบบ
อันตรายเด้เนาะสมุกเนาะอันนี้ก็ได้เป็นไข้
เซาธรรมชาติบ่
เป็นไข้เลือดออกนี่โอ้โฮ
ว่าสิไปโรงหมอว่ะคันไปสิขายหมูเลยสิไปโรงหมอว่ะ
อืม
สิไปกวดเบิ่งว่ะ
เออ
หมูยังหมูน้อยบ่
บ่
หมูใหญ่
เออวัน
บ่มี
ได้ล้านห้าว่ะ
บ่มีเงินบ่หรือแบบใดที่บ่ได้ไป
ยังไม่ได้บอกเขามาเบิ่งได้
อืมตายทั้งละข้อยให้แล้วบัดนี้
โอ้ย
ป๊าหากะเห็นน้ำตาน้องจ๋อม
ครั้งแรกเนาะสมุกเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเนาะคืบไม้แล้วป๊าโธ่กำลังหยาดปกเปกปกเปกลง เอากราบทักทายสบายดีสวัสดีอีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันมื้อนี้กะพี่พี่น้องเอ้ยเข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องจ๋อมเพิ่นเนาะกะพอดีเข้าไปหาทางน้าบ่าวน้องปลาเพิ่นว่าทางน้องจ๋อมบ่สบายว่าซั่นเนาะก็เลยเข้ามาเยี่ยมมาหาก่อนพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจั่งใดเนาะโอ้ตะทางกะเนาะอยากอันนั้นเนี่ยอยากเปื้อนแน่น่ะเฮือนเพิ่นกะนี่เนาะทางเฮือนเพิ่นฝนตกอาณาสองมื้อสองคืนโอ้ป้าตะอยู่อยู่บ่เนาะโอ้ประตูนอนคักแท้นี่
มาข่าวทั้งพี่กับบ่เนาะลูก
ฮะ
มาข่าวทั้งกงม่วงพี่
เออทางพุ่นบ่ <laughs>
ทั้งกงม่วงเพิ่นนั่นน่ะ
เออมีทางบ่พี่กะ
มันมีทางเลยดิ
เออฮะสบายดีเด้อ
สบายดี
เด้อ เอาไปใช้นะแม่ตู้
พูดเลยไปทั้งพูดเลยไป
ใช้คือบ่ป้าไว้นี่ก่อนนะเบิ่งก่อนกว่า
อะไรจากเบิ่งวะ
<laughs> อันนี้บ่เข็นโดยอีละอันนี้บ่เข็นที่แม่ตู้เว้ามื้อนั้นน่ะเอ
เออ เลย นี่เลย
อใช้ลองเข็นมึงดูฮะเฮ็ดนี่แหละนะเออเห็นมามื้อนั้นเดี๋ยวพอดีอิหยังด่าเพิ่นบ่อีซัง
ใช่ราคา
เอออ่าน้องจ๋อมคือ I love แท้อีล่ะ
อืมไม่สบาย
อืมพี่มานั่งข้างๆแม่ตู้พี่ล่ะพี่ข้างอ่ารุ่นพังวิทยุอีกนี่เนาะอ่ะนี่มาให้เอ้ยหน่อยบ่สำบายติพอดีได้ยินข่าวทางน้าบ่าวน้องปลาเพิ่นว่าน้องจ๋อมบ่สบายว่าซั่นก็เลยเข้ามาเยี่ยมมาหาเบิ่ง
โอ้หมู่มินี่เนาะอันนี้ เออดินปูนเลย เนาะมันบ่อันสุดบ่ มันบ่ทันแน่ สบายดีเด้ออีหล่าเด้อ
ดินบ่ทันได้แน่นบ่ได้ตำ
สบายดี
โอ้
โดย
ตำบ่ได้เจ็บแขน
อืม
คือเดิม
ถ้า เชิญนั่งเด้อเชิญนั่งเด้อ
สบาย
อ้าวเขากำลังเบิ่งอยู่ว่าอยู่เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้วะ
เก็บขาย ให้เขาอาคามาให้เข็น
เออ
แต่พลตอนก็เอาว่ะ
อืม
โดย
ใส่ตัวคนเฒ่า
<laughs> ใส่ตัวคนเฒ่า
เออ เออ
อื
เบิ่งวิธีเพิ่น
ม ออกกำลังกายนำบ่
ไม่เลย
<laughs> ของหลายหลายก็บ่ไหวเลยเนาะ
เออพู้นว่าเพิ่นได้ว่าถ่ายผู้
โอ้ อื
บ่ได้ค่อยเห็นเลยเด้
ม
บ้านเราบ่อยากมีได้ซะบัวเอ้ย
ขายบ่อยากแลก มาแพ้ร้านขนาดเข็นให้
อืม เออ
อืม
อืม
ดีดแล้วดีแล้วบัดเอาไปรอรอแล้วบัดเอาไปดีดอีกอันนี้พอมันสิบ่นะ
อืม
ไปทางน้องคือสิ
บ่สำบาย
ฮะ
บ่สบาย
ว่ะ
บ่สบาย
เป็นไข้
เป็นไข้บ่อีหล่ะได้จักมื้อเลย
เกือบสิฮอดทิตย์
ป๊าโธ่
ตั้งแต่มื้อบุญพุ่นจักบ่
กว่าอีก
ก่อนนี้
จะพูดเลย
บ่ได้ดิน
อืม
ไป
บุญจ้ำ
ไปนำเขา
ดินบ่บุญมื้อนั้นน่ะ
ชาวเกิ้งบ่ได้อยู่
อืม
ชาวเกิ้งพาไปสวรรค์ไป
อ๋อสวรรค์พุ
อืม ไปไงล่ะไปซอย
ไปลิ้น
โอ
อ๋อ
้ อืม
ดินไกลแท้
ขี่ไปขี่รถจักรบ่ไปนะ
รถตู้
ขี่รถตู้
เออ
อืม
จากสวรรค์พุ่นนะ
โอ้ยบ่ฮอดดอกรถจักรบ่ฮอดใช่ดอก
อืม
เลย
ไกลเติบได้นี่
ป๊าไข้เป็นอาทิตย์เลยได้กินหือกินยาอยู่บ่ใช่ล่ะ
บ่
ไปดินน้ำดินหยัง
เอ้า
บ่กิน
จักบ่
ยาก็บ่ได้กินหมอก็บ่ได้ไปหา ป๊าโธ่
อ๋อ
เอารุ่นแบบธรรมชาติไปเลย มันสิเซาอยู่บ่
แม่นแหละ
เศร้าแบบ
อันตรายเด้เนาะสมมุกเนาะอันนี้ก็ได้เป็นไข้
เศร้าธรรมชาติบ่
เป็นไข้เลือดออกนี่โอ้โฮ
ว่าสิไปโรงหมอว่ะคันสิละขายหมูเลยสิไปโรงหมอว่ะ
โอ
อืม
สิไปกวดเบิ่ง้ว่ะ
เออ บ่
หมูยังหมูน้อยบ่
หมูใหญ่
เออวัน
อือๆ
บ่มี
วันปลา
ไปร้านหาว่ะ
บ่มีเงินบ่หรือแบบใดที่บ่ได้ไป
ยังไม่ได้บอกเขามาเบิ่งได้
อืม
ไปใช้บัตร เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คนหนักใจ
โอ้ โอ
<laughs>
้
อ่าเด้อไปแล้วบาดนี้
โดย อืม
ให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นก็
หืม
เออตามใจเนาะ
โอ้ทั้งน้องให้
เออ แม่น
เออ
อ
อืม
สบายแล้ววันนี้แหละ
ืม อืมตายข้างละข่อยให้แล้วบาดนี้
โอ้ย
ป้าหากะเห็นน้ำตาน้องจ๋อม
ครั้งแรกเนาะสมุกเนาะ
เออ
อืม
เป็นจั่งใดล่ะ
แบบ มันเมื่อย
มันเมื่อย
โอ้เจ็บเจ็บกว่า
เมื่อย
ชักยาบัดชักเข็ม
โตบ่
แบบ
ย่านเข็ม
เมื่อยใจบ่หรือเมื่อยกาย
มันแบบมันเมื่อยแบบมันอยากอยู่แบบซื่อซื่อแบบ อยากนอน
โอ้ อื
ไปโรงหมอ อีก
แต่บัดนี้สิไปหาหมอแล้วบ่มีเงินสิบ่ โอ้
กินยากัดมันบ่ลงเลย
กินยาก็กินแล้ว
ยานะยาพารา
โอ้ยาพารา
อืม
มวยนั้นดีมวยยาดีไข้เด้น่ะเนาะสมก
ยาพาราเหลืองพาราขาว
เออ
เจ็บหัวเจ็บหยังกินหลายก็แพ้ตับ
แล้วพวกสะหลอกสะลาเด้ได้กินอยู่บ่ อื
ยังบ่ได้กินยาพารา
ม โอ
ร้าน้ขายยาบ่มีบ่ซะแถวนี้นะอยู่ในบ้านนี่
นี่นะพวก โรงหมอนี่
โอ้
ว่าสิไปเอาเลยบัด อยากดึงผายนี่ให้มันหมดเลย มันรอนี่สิไปว่ะ
อืม
โอ
บ่ให้มัน้โง่ลูก เช้าก่อน
อืม
หากะตื่นนอนจักอันนี้เป็นไข้
เออนอน
อื
อื
นอนเบิ่ง
ม
ม
โทรศัพท์
เป็นไข้บ่สบายป๊าเป็นอาทิตย์เลยนี่เนาะ
อันตรายเด้เนาะ ย้านย้า
ย้าน
ไปซักยาบัดย่านเข็ม
นไข้ย้านไข้เลือดออก
เอ้า
บ่แม่นมา
เออ
สิไปหาหมอได้บ่ซะอีหล่ะย้านเข็ม
บ่เคยซักจักเทื่อบ่เนาะ
เคยซักอยู่
แต่ย้าน
อะไร
บ่ต้องย้านดอกเนาะ
ใช่หลัง
ย้านบ่เซาใด
พอดึกแล้วก็นั่นน่ะแม่น
เจ็บน้อยแอ่นบ่ มดกัดบ่
อือฮึ
สมุนแดงกัด
แม่น อา
อดเอาแหล้วอยากดีอยากเซา
โอ้
แม่น
ถ้าบ่ซักน้อยบ่กินอันนี้
เสียงตู้ก็อยากดังแหน่พ่อแม่
ว่า
ก็ยัง
พี่น้องเอ้ย
เป็นบ่นั่นเนาะ
นานเซา
โดยบ่เซาได้อเฮ้ย
เป็นบ่พอแห้ง
แม่น
เรา
ไอ้เกิ้งพาไปไปไอ้เกิ้งเสีย
ส่วนหลายบ่เรา ผู้ใหญ่แบบซี้เรากินยานี่มันอยากน้อยเนาะมันบ่อัน
ไปนำเบียดนี่บ่
ต้องไปซัก
นำเบียดนี่บ่
บ่โหเพิ่นไอ้เกิ้งโห
โอ
เออร้านข้าวเปียก้หั้นเด้
ไปนำจีนโห
อื
เพิ่นพาไป
ม
อืม
โอ้
บ่สบายมาเป็นอาทิตย์เลยว่ะเนาะยาสะลอกสะยาอันที่เปาะทิฟฟี่เด้ล่ะได้กินอยู่บ่ บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
อืม
มานี่แหละ บ่มีเงินไปหาหาหมอเนาะ มานี่แหละทางน้องเพื่อที่ว่าเจ้าขายหมูบัดนี้
โดย รอขายหมูบ่อีหล่ะ
มันจะขายหมูว่ายังไม่ได้บอกเขา
อืม
โอ้
ยังบ่เห็นเขามาแล้วเขาเบานะ
หมูก็หมูน้อยๆนะสมกบ่ถาไปถ่ายก่อน
เขาบ่
ไปเบิ่ง
เห็น
ทง
ได้บ่
แม่น
โตเท่าใดอีหล่ะคันอยากขาย
บ่รู้
อื
เอออยู่ในมันสมกอยู่
ม
เออแม่เล็กผูกนะฮะแล้วเอาออกไปข้างนอกคนเลยนะ
คอก
ล้านห้า
อืม
อืม
โตล้านห้า
อืม พวกเราอยากขายนี่ก็เจ้าก็บ่
อา
ยังบ่เห็นเมื่อกี้
ซื้อแพง
แม่น
อืม
ตัวเดียวบ่ อืม ขายเบิดแล้วก็ เบิดแล้วบัดนี้
อือฮึ
อืม
เบิดแล้วตัวเดียวเนาะ
ตัวแม่ซ้ำบ่น่ะ
<coughs> ตัวผู้
ตัวเถิก
เออ คิดว่าตัวแม่นะ
ว่าสิขายตอนนั้นแล้วขายออกบ่ได้เด้เพราะว่ามันอะหยังมันมีหำบ่
อืม
อืม
มัน อืม
กุย
เอาไปเดี๋ยวมาอันนี้ละของฝาก
โอ้
<laughs> อาบัดเราเป็นไข้แฮ่งซื้อของหวานมาให้เราซ้ำ <laughs> โออิชิก็มี
อ้าวบ่ยากบ่โทรบ่มา
โอ้ยบ่ให้เว้าผู้ลูกไปย่างตั้งแต่พู้น
บ่อนนี่เนาะนี่โอ้
ยากแรงอีหลี
ย
รถรถเอาลังคา ที่รถไถแก่มากินดึง
อืม
อืม
มากิน
อืม
บ่ได้กินเนาะมัน
ทาง
อืม
มันไปทางนี้
เปื้อนเนาะ
แม่น
ไปชำนักนี่อีก
ถือว่าเป็นขายได้เป็นเกือบทิศเลยเนาะ
บ่มีเงินไปหาหมอ ป้ารอขายหมูยามใดสิได้ขายอีกล่ะ
ขายหมูเลยสิลง
อืม
เนาะ สมมุติหมูบ่ได้ขายเด้อสมมุติ เนาะ
บ่
รอไปเรื่อยๆบัดนี้
บ่ได้ไปแน่เนาะ
แม่น
อ้าบ่บวกกับอากาศมันเปลี่ยนเรื่อยเนาะมันฟ้าลมกับฝนตกพอฝนหากะห้วยแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นเล็กน้อยนะเป็นเล็กน้อยเห็นมันเช้าเลยยา
อืม
ว่าเนาะไอ้เกิ้งพาไปไป
ว่าคันเป็นไปด้านหาอันตรายได้น่ะ
สองมือสามมือแล้วไปตลาด
แบบ
ไปนำรถใหญ่
ไป
อืม
บ่มีหมู่ไปเดี๋ยวพาไปเลย
มักเวียนหัวได้
อืม
ไปนำรถ
อืม
เมารถ เมารถบ่
เมารถ
อืม
อืม
นั่น
<laughs> อ้ายมามื้อนี้ก็น้องจ๋อมเพิ่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อือเป็นไข้สิเข้าอาทิตย์แล้วว่าซั่น เป็นหวัดนำบ่อีหล่ะ
เป็นหวัดแล้วก็แบบไอ
อืม อืม
มันมาหนักตอน เป็น ตอนตอนสิเป็นเว้าความคิดหลายๆมันมาหนักตอน เป็นเมนแล้วแบบเวลาไอแล้วแบบมันจุกห้องน้อยน่ะ
อืม
เวลานอนยามกลางคืนมันแบบมีเหือออกแต่ว่าตุ้มผ้าห่มตุ้มผ้าห่มก็ได้แต่ว่า ถ้าแบบเอาเบาะถ้าเอาผ้าห่มออกแล้วแบบมันหนาวแต่ว่ามันแบบมันมีเหือออกแล้วมานอนยามกลางคืนคือตอนนี้คือกันแบบ มันแบบบ่ได้รู้สึกหยังบ่ได้รู้สึกหนาวบ่ได้รู้สึกร้อนแต่ว่ามันเป็นเหือมันออก
อืม
โอ้บ่ได้ร้อนบ่ได้หนาวหั้นมีเหงื่อออก โอ
อืมแต่ว่าขึ้นไปเทิงเรือนถ้าแบบคือกลางวันมันคือขึ้นไปเทิงเรือนคือว่า
้
ดีบ่เป็นหยังแบบตุ้มผ้าห่มคืออยู่แบบนี้แล้วมันแบบรู้สึกหนาวๆแบบเหือแต่เหือก็ยังออกแบบ
โอ
โอ้้ อืมๆ
กระโตบ่ได้เจ็บบ่ ตน
อืม
บ่ได้หนักกะโตบ่
กระโต
บ่
ถ้าหนักกระโตมีหนักกระโตนี่ไข้เลือดออกนะ เจ็บขาเจ็บกระโตนี่ปวดกระโตนำนี่เฮาไข้แบบแบบ เวลาเฮาสิลุกแบบ มันปวดไปตามตนโตนะ
อืม
เราบ่เห็น
ไป
แม่น
ว่าเลย
ซั้นย้านห่วงแต่เป็นไข้เลือดออกเนาะ
แม่น อืมถ้าคือ
กับ ไข้หวัดใหญ่ก็อันตรายได้อีหล่าเอ้ยเจ้า
แม่น ถ้าคือกวดเลือดกวดหยังเนาะ
อันนั้นเลยเนาะ แม่น
ว่าไข้
นั่นแหละ
แต่ว่าสุขศาลายังบ่ทันไป
ไปมันบ่พอเท่าไรดอกเว้าคือเว้าแค่นี้นี่ไรเขามาไล่นี่นั่นแหละเขาไปพุ่นน่ะใครแน่
อืม
อยู่โรงหมอใหญ่พุ่นเขารู้จักใครแน่เขาวางยาให้
อืม ไปโรงหมอโรงหมอไปคลินอกคลินิกเนาะมันซั้นน่ะไคแน่เนาะ
อืมเนาะอยู่นี่ก็คำเพิ่นกวดเบิ่งเลือดนะสมุก
มันกวดบ่ได้ดอกอันนี้นะ
แพงบ่เบิ่งเลือดกวดเบิ่งเลือดมันว่ามันมา
กวดเลือดพู้นแล้วต้องคลินิกพู้นแล้วบัดท้าย
อืม
ได้อยู่ดอก
อืม ซื้อกินยานำหั้นแหละเนาะเพราะว่ามันคือเว้าหั้นแหละ
เนาะ
ไป
อันตรายเดะ
ไข้เล็กน้อยก็มันบ่ได้อยู่
อืม
สามสี่มื้อ
อืม
มื้อฝนตกแห้งๆหั่นแหละ
อืม
อื
หนาว
ม
หนาวที่เจ้าบ่ได้หนาวบ่ปะเกิงว่ะบ่ปะเกิงว่าแม่มึงบ่สำบายบ่น้อยว่ะ
อืม
จักแล้วว่ะกินยา
อืม
อืม
มันว่าบ่ได้ยามฮ้อนกันว่าเปิดพัดลมแล้วก็ตุ้มผ้าพร้อมเจ้า
นอนมันบ่ได้กางมุ้งกางเพียง
บอกอยู่แต่ละ
ป๊าดโตเจ้าสร้างเฮ็ดแท้อีหล่ะ
ยุงลายได้เนาะ
นั่นแหละค่ะว่า
ยามฝนซ้ำเจ้า
ให้กาง
ยาม
อย่าไป
มุ้ง
ฝน
หาเฮ็ด
ค่ะยัน
บัดนี้
ได้
งูมันจะยุงตัวใหญ่
เออ
อ่
อืม
ๆยุง
า
ยุงอันน่ะยุงลายได้เป็นไข้เลือดออกแฮ่งหนักเด้น่ะ
ลาย
เนาะ เพราะว่ามันโอ้เนาะสมมุติเนาะ
แม่น
หนึ่งมานี่
มันหกประมาณนี้ดอนนี่ดอนนี่ว่าจะ
แม่นอยู่
แม่น
ช้างทางยังบริษัท
อันนี้มีแต่ป่ากอกป่ากล้วย
อยู่แถวนี้กับพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ น้องจ๋อมเพิ่นนอนบ่ได้กางมุ้งกางหยังโอ้
แถวข้างหอกข้างเรือนเนาะ
มันบอกกลาง
มีแต่หัวตะแคงมีแต่
กลางให้มันกะ มันเลิกออก
อืม
ยา
กางได้อีหล่าเด้อ
ยุงบ่ได้ตอมบ่ซะหึบ่ได้ยินเสียงยุงบ่
บ่
มันเปิดพัดลม
พอเวลาเรานอนหลับไปแล้วนะเราบ่ได้นั่นได้เราบ่รู้เมื่อ
เปิดพัดลมมันก็กินคือเก่าเลย
มันสิกินแต่นาเลย
ได้
อืม
ผ่าต้มผ้า
อืม
ปานนี้มัน
ระวังเด้ออีหล่ะ
คือเนาะ
ยามนี้อันตรายเด้ยามนี้ไข้เลือดออกหยังนี้
อืม คันเฮือนเราเนาะสมมุติเราติดเพดานมันยังเข้าในเนาะเวลาเราไขประตู
เออ
อันนี้นี่มันยังมืดทางเข้าได้นี่
ยุ่งก็ได้มีตัวใหญ่
เป็นปองเลย
อืม
อืม
ชำวันนี่ก็มี
อืม
โห
อืม <chuckles>
ตัวใหญ่บ่
อ้าวโตมันใหญ่มันเป็นอันนี้เด้มันเป็นป่าเลยเด้
เมื่อ เห็นมาจับพอเมื่อวานนี่ก็แหละแต่เก่าบ่เห็นว่า
เพราะว่ายุงมันอยู่ในป่าแล้วมันโตใหญ่เด้เนาะ โอ้ยตาย
อันตรายเลยเนาะ
มามื้อนี้โอ้ย
ซึมเศร้ามื้อนี้หรือว่าอาการ
อาการซึมเศร้ามื้อนี้เนาะ
น้ำบ่ขึ้นบ่
อืม
อ้ายตาย
อันนั้นมันดึงมาใส่ดึงมาใส่แล้วมันรุดบาดรุดเลยบ่ได้นั่นแหละหมดเลย
หัวบ่เจ็บอีหล่ะ หัวเจ้าบ่เจ็บบ่
เออ มันไคแหน่แหละ
อืม
อื ม
แล้วแบบ ถ้าแบบตกมาแบบนี้ค่ะบ่อันนั้นปานใด ดึก ๆ นอนดึก ๆ ไปแล้วมันสิหนักหมด
อ
อืมื
ม
แต่เจ้ามาเริ่มหนักหรือว่ารู้สึกแบบ หนักนี่ได้จักมื้อแล้วอาการที่แบบ ต่างๆแรงๆหั้นนะ
ได้ สี่ห้ามื้อแล้ว เมื่อทำอิฐก็ อือ คือว่า มันหนักกะตนกะโตนบ่อยากเฮ็ดหยังแบบอยากแต่นอน ข้าวก็บ่อยาก หยังก็บ่อยากกินหมดมื้อก็ได้
โอ้คล้ายๆคือเป็นไข้ยุงเด้อสมมุติ
อืม
มันหนักกะโตเนาะ
หนักกระตูนน่ะไข้ยุงนะ
กับไข้หวัดใหญ่ก็อันตรายเดะ
ไข้ไข้ยุงนี่อันตรายอีหลายไข้ยุงนี่ถ้าเราไปหาหมอบ่ทันนี่ ถ้ามันเป็นไปเรื่อยๆนี่เราไปกวดนี่เลือดตกโพงนี่ถือว่าเอาบ่ได้
อืม
อืม
อันตรายเดะ เพราะว่าทางบ้านเราก็ก่อนเนาะ
หนักเลย
หลายปีก็มีอยู่เดะ
บ่อันนี้ก็คือเราบ่มีเงินไปหาหมอเราก็เลยบ่ได้ไปเนาะ
แม่น
อืม
แม่นบ่อีหล่ะ
อันนี้เพื่อสิ
เออ
ถ้าขายหมูอีกเนาะ
ถ้าขายหมูยาก็บ่ได้ซื้อกิน
อืม
ตั้งแต่เป็นนั่นบ่บ่ได้ซื้อยากิน
อืม
อืม
ชื่อ
ซื้ออัน
ซื้ออันนั้นมาซื้อยาพี่ๆมาให้กิน
พี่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 คือดีบัด
อืม
ดีบัด
ดีหวัดดีไข้ดีหนาวอยู่
ยาแก้หวัดแก้อะไร
อืม
อืม
แต่บ่เซา
ว่าคัน คันเราปะไว้โดนสิเรากินยาแฮ่งบ่ได้เลย
ใครแน่
เพราะว่าเฮาเฮาซื้อยากินซื่อเด้เพราะว่าเฮาบ่ได้กวดเลือดเนาะสมมุติ
เราต้องไป แม่น
ถ้าเฮากวดเลือดน่ะสิรู้เนาะว่าไข้หยัง
อืม
ไข้หวัดบ่หรือว่าไข้
สิได้กินยาถูกบ่
ตอนนี้ก็หนักกะโตบ่ตอนนี้ก็
อืม แบบ นั่งโดนก็ แบบยืนโดนนั่งโดนบ่ได้
ข้อแม่ข้อตันแบบ
<laughs> แบบมีแต่อยากนอน
แม่โทรมาว่าให้ต้มกินกบอะไรกบขี้นิน
อ๋อ
แต่ว่านั่งไคแหน่ แต่ว่าถ้ายืนอะ บ่นั่นน่ะนาทีมีแต่อยากนั่ง
กินได้จอกนึงว่าคมเลียขี้นินนะเราอะ
โอ้แบบมันลอยนะเนาะพังว่ามันลอยกะโตนะ อืมถือว่าหนักเติบได้เนาะ
เพิ่นว่าให้อดสู้กินเทเล็กเทน้อยเพิ่นบอก
ถือว่าเนาะ
แล้วมันก็กินจอกเดียวมันก็พาไปนอนเลย
อืม
ต้มให้มื้อเช้านี่ก็บ่ได้กินผมนี่น้ำหัว
คือไปหาหืดหาหมอเราไคอยู่เนาะ อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็บ่สบายซ้ำว่ะ เราบ่ได้มาหาน้องจ๋อมนี่ฮอดบ่อาทิตย์หนึ่ง
ฮอดเด้เนาะเนาะ
<laughs>
โอ้ก่อนนั้นเรามาก่อนบุญอีกเนาะ
แม่นกอดบุญดี
สองมื้อ แม่นแหละ
บ่แม่นกินต้มหวานนั่นบ่
บ่เฮาว่าสิมาหาสุดนั้นก็บ่ได้มาเด้เนาะ
ฮะ
แม่น
มาสุดหม้องหนึ่งกันเนาะเป็นทิศแต่สมุก
ตอน ตอนเอื้อยมาหั้นยังบ่ทันได้เป็นแม่นบ่ตอนนั้นน่ะ
ยันว่ากิน
ยัง
ยันว่ากิน
พอ
โอ้
ต้มหวานแล้วเป็นไข้เลย
เกี่ยวมายังเป็นยัง
กินหวานเนาะ
<laughs> แม่น
<laughs>
มาตั้งแต่น้องเพิ่นตอนต้มบานชุดนั้นเนาะกับ
อืม
เลย
เจ๊บัวเพิ่น
อืมอืมๆอ้ายสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่นี่มันหาไปแข่งคนนี่หาแห้งนี่เพิ่นเขา
อืม
อืม
เกิ้ง
อืม
อืม
ตากฝนแน่
ใส่หมูน้องจ๋อมไปไม่ผูกไว้ซื่อ ในตารางลาวนี่บ่
คอก คอกเล่า
น่าจะอยู่คอกอยู่
คิดว่าอัน
อืม
คันได้เงินขาย
ไปไปเบิ่ง
โตน้อย
หมูแล้วสิไป
บ่สมุก
โตหยังนะ
หาหมอบ่
ไปเบิ่งบ่
โอ
อื้ ม
อาโต แต่ว่าหมูก็ยัง
แม่กินบ่
บ่มีไผซื้อเนาะ
โน
อืม
แบบคนรับซื้อหมู
เลยเลย
เอ๊ะ
อ่าแถวในบ้านนี่เด้ซะบ่มีบ่อน
มาทางไหนนี่
บ่มี
มีแต่แบบเขาเจ้าแบบผู้อยู่นอกเขามาซื้อ
อืม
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 หมูตัวเดียวตอนนั้นน้องจ๋อมว่าสิแพงไว้เฮ็ดหยังก่อนตอนน่ะ
เอาแบบ บ่รู้คือกันลืม
เอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์
เลยหมูตัวเดียวเนาะเราก็ได้สิขายไปรักษาซ้ำ
อืม แต่เมื่อก่อนเนาะทางเพิ่นว่าเนาะ
ขายก็ยังบ่ทันได้ขายซ้ำเนาะบ่มีไผซื้อ
แม่น ตากเออแม่นตะกี้เพิ่นว่าสิเลี้ยงมันไว้มันกินใหญ่เนาะเนาะ
คันคือว่า
เฮ็ด แบบพ่อพันธุ์หรือว่าแบบเวลาคนแบบ เพราะว่าหมู่คนอื่นน่ะนะมันบ่มีตัวเทิกอิหยังอะนะ
เลย
แล้วก็มาผสม
ทางเปื้อนแน่เนาะบ่มีไผเข้ามาแน่
อืม
เราก็จ้างเขาจ้างเอา
บัด
อืม
ของขายเฮาอยากขายหยังเฮาอยากขายมันบ่ได้แพง
เป็นไข้กินข้าวกับหยังซะ หือ
บ่ได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าวจักเบิดมื้อเด้อมื้อนี้น่ะ
ป๊า
แต่เช้า
โธ่
บ่ได้กินข้าวมาสี่ห้ามื้อ
ป๊า
ป๊าโธ่
เอ้า
บ่อยากบ่อีหล่าหรือแบบใด
กินข้าวแล้วก็กินยาแหละจั่งเซา
มันแบบกินบ่ลงแบบกินได้แต่แบบอย่างอื่น กินแต่อย่างอื่น เพราะถ้ากินข้าวแบบจักแบบใดนะ
อันแล้วจะกินหยังซั้นอีหล่ะ
แบบ บางทีต้มหมี่
โอ้ย
บางทีก็บ่ได้กิน
คันเทื่อมันแข็งนะเราต้องกินแบบสูบใส่กับน้ำนำนะเนาะฟังเว้านี่
อืม
อา
ต้มข้าวซดน้ำ
เนาะสนุก
จั่งมีเหือมีแรง
หลายมื้ออีเนาะ
สี่มื้อ อาตัวอีหล่าคันเจ้าบ่กินข้าวหน่อยหนึ่งนี่เจ้าแฮ่งเมื่อยเด้อสิบอก
อืม
เอ้คันบ่ได้แท้ก็กินนำจักเล็กจักน้อยเนาะ คันเจ้าบ่กินเลยหั้นเจ้าบ่มีแรงเดะ
ต้มข้าวถ้วยหนึ่งนึ่งข้าวถ้วยเนาะ
อืม
อืม
ต้มเด้ล่ะข้าวต้มเด้
ซดน้ำ
แบบบ่ได้กิน กินดำค่ำดำใดแล้วก็ยา
อืม
อืม
กับหนึ่งมาตัวเองบ่สำบายแล้วก็มันบ่มีผู้เฮ็ดให้บัดแฮ่งอันนั้นเลยเนาะมันแบบ มีหยังก็กินไปหั้นนะ เบิ่งแหน่ ฮ้ายพี่น้องเอ้ย
แบบถ้าสมมุติกินข้าวเหนียวแบบเวลาเราหยำมันก็ปวดแข้วแบบนี้ มันปวดคือจักคล้ายคล้ายคือแข้วสิหล่นนี่แหละ
อืม อืม
แบบเวลากินของแข็งแข็งหรือประเภทข้าวมันหมกหน่อไม้มันก็สิปวด
อืมแต่ว่าตอนที่เจ้าบ่ได้ไข้นี่คือกินน่ะปกติ
อืม
โอ้แต่พอเป็นไข้ขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้เนาะ อืม ข้อยย้านแต่เป็นไข้เลือดออกเด้ข้อยเนาะ
อืม ไข้เลือดออก
กับไข้หวัดใหญ่ก็อันตรายเด้น้อง ก็ระมัดระวังนำคันบ่ว่าจะเป็นไข้นี่เจ้าก็นอนยังบ่ได้กางมุ้งบ่ ป๊า <laughs> กางเด้อเจ้าอย่าไปเฮ็ดเดะ
กลางเด้อบ่แลงเด้อเนาะ
อันตรายบ่
อันตรายเดะ ยามนี้ยามฝนหั้นเนาะยามยุงลายออกระบาดเด้ช่วงนี้
แม่น
อาเด้อ
ยามนี้ได้ยุงแพร่ระบาด
โพดแต่ป่า
เพราะว่าทางเรือนน้องจ๋อมก็มีแต่ป่าเนาะป่าเกาะป่า
เนาะ
ฝนตก
กล้วยนี่มีแต่บ่อนยุงมักส่ำเด้แถวนี้
น้ำขังทางเนาะ
แม่น
มีแต่น้ำก็ต้อง
มีแต่ยุง
อืม
ยามนี้ก็
ลายก้นโตนๆนั่น
อะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้อีหล่าเอ้ยเนาะให้ดีให้เซา
อืม
อ้าอยากไปหาหมอก็บ่มีเงินทุกคนเลยเนาะซื้อยากินก็พอแต่ส่ำนั้น
สู้ๆเนาะ
คันเราเป็นปะไว้หนักแล้วเรากินยาแล้วมันบ่ได้ ซักยาก็บ่ได้บ่อีหล่ะ เป็นแนวใด
ก็
ย้านเจ็บ
แบบบ่รู้โรคว่ามันเป็นอิหยังแหมนะ แบบก็แบบบ่อยากซักมั่วมั่ว
บ่อยากซักมั่ว
อืม โอ้คันคือซักนี่ต้องไปหาหมออย่างเดียว
โดย
โอ
แบบรู้แบบเป็นเราเป็นอิหยังเราเป็นอิหยังแบบนี้ก็แบบแบบคือเราเป็นแบบนี้เราแบบบ่อยากไปซักมั่วๆแบบย้านแบบมันผิด
้
มันช็อก
แบบนี้
โอ
ย้าน้
คันสิว่าแล้วก็คือ
ย้านคือมันช็อกมันหยังไปนะสมมุติ
เออๆคือแบบอยากไปหาหมอข้างแน่รู้ว่าเออหมอว่าเป็นไข้แล้วจั่งซักยาดีไข้ซี้บ่อืมแต่ตอนนี้ก็กินแต่ยาแต่ก็บ่บ่ดีขึ้นแม่นบ่ยังคือเก่าเนาะอืม
อืมเนาะ
อยากยากได้หลายมื้อแล้วเนาะ
แม่
ตั้งสิเข้าอาทิตย์หนึ่งแล้วอะ
เป็นเจ้าเนาะอาทิตย์หนึ่งเลย
เนาะ
เป็นอะไรมันก็บ่บอก
อืม
เอ้ย
เจ้าคนบ่ได้อยู่เฮือนอีก
อืม
อยู่นำเขานี่
เบิ่งเด้ออีหล่าเอ้ยเนาะคันอาการแรงก็พอกู้กู้ยืมก็กู้เด้อเฮ้ยอันตรายเด้แบบนี้คันสมมุติว่าเป็นไข้เลือดออกนี่คันสมมุติว่าเอาบ่ทันนี่ตายเดะ
ตายแท้
อันตรายเดะไข้เลือดออก
ไข้เลือดออก
แม่
ของแบบซี้มันบ่หนักปากหนักคอเด้อเด้อเอื้อยสิบอกคันกะว่าตัวเองบ่ไหวบ่เราเบิ่งสังเกตเบิ่งนำร่างกายเราน่ะคันกะว่าบ่ไหวก็พอกู้ก็กู้แหล้วเนาะบ่ท่า
แม่
ความกินมันก็บ่ได้โอ้จังนี้
บัดเราดีเรา พอ <laughs> พอเรา
อันกับ
พอเราดีเราเซาจ้ะนะอืม
ข้าวปุ้นนี่ เอามาลวกตำกิน
คือทางน้องก็เนาะคืออยู่นำ
จะบอก
พ่อตู้แม่ตู้เนาะอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามานี่
พ่อเฒ่า โดย
โคตรเดียวบ่ให้กินหลายข้าวปุ้
ทางพ่อแม่ก็แยกทางกัน
โดย
มานี่จักสิอาศัยไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ทาง
นน่ะ ของดองนี่
โดย
แม่ตู้พ่อตู้ก็ก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่นจักไผสิเบิ่งไผเนาะ
แม่น
โอ้
เฮ้
อันนี้ว่าเก่าน้องจอมเบิ่งทางแม่เฒ่า
ย โดย
อืม
ไปซะบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ้ามีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้ออีหล่าเด้อให้ดีให้เซาไวๆเด้อมีแต่มื้อหน้าเอ้ยสิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่ถ้าว่ามีข่าวดีจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็สิฟ้าวเข้ามาเนาะอื
โดย
ม
เซาไวๆนะ
โดย
เป็นกำลังใจให้
โดยไปจั่งซั้นซุมเอื้อยขอตัวกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสบายดี
โดยสบายด
โดยสำบายด
อีหล่า
ี
ีก็ประสงค์ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง
อ้าว ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมาหาน้องจ๋อมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็
ทางน้องก็สิได้กล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดี
หมูก็อยู่พูดอยู่หั่นแหละ
สิไปหาหมอก็บ่มีเงิน
ใน
อ่าก็เลยอยู่ทนมาตั้งว่าเป็นอาทิตย์เนาะ
บ่บ่ได้ปล่อย
อ่ะจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะจบไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี